สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับนี่เกม Full Metal Monster นั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็นแนวสงครามไดโนเสาร์แบบ ห้า วี ห้า คล้าย War Robot ที่แบบเอาหุ่นยนต์มาสู้กันแต่อันนี้จะเป็นไดโนเสาร์นะครับเคยเปิด store นอกมาก่อนผมไม่เคยแนะนำ store นอกนะครับตอนนี้ เปิด store ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาพร้อมภาษาไทยเลยทีนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูตั้งแต่เริ่มต้นเกมนะครับเพราะว่ามีไดโนเสาร์ให้เราเล่นหรือเราลองได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยแบบเออให้เลือกให้ดูตั้งแต่ต้นเกมเลยแล้วกันนะครับตั้งแต่เริ่มฝึกสอนอะไรแบบนี้นะครับเวลาเล่นจริงๆก็จะมีไดโนเสาร์ให้เราเลือกนะครับค่อนข้างหลายพันไม่ว่าจะเป็นบนพื้น บนอากาศอะไรแบบนี้เป็นต้นนะทางน้ำไม่น่าจะมีนะเพราะว่าไดโนเสาร์ทุกตัวลงน้ำได้อยู่ละอันนี้ กราฟิกก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับคือไดโนเสาร์แต่ละตัวเวลาเราไปเล่นนะครับมันจะมี skill ที่ค่อนข้างแตกต่างกันอยู่แล้วนะ เออแล้วก็ระบบการยิงจะเป็นระบบ auto นะครับ นี่ เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆมันจะมีพวกระบบล็อกปงล็อกเป้าอะไรแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราสามารถเข้าไปในระยะประชิดอะไรแบบนี้ได้งับครับงับครับงับครับผมนี่ครับเรียบร้อยละ ต่อมานะครับทีเนี้ยเขาจะให้เราลองตัวที่มันบินได้นั่นเองนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปอะที่ผมให้เพื่อนๆดูตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับเพราะว่า เออมันมีไดโนเสาร์ค่อนข้างหลายพันอะไรแบบเนี้ยตัวนี้บินได้ไง เนี่ยเห็นปะ เออ ค่อนข้างแบบชิลเลยนะครับบินไปตรงเป้าหมายก่อนนะอย่างแรก ชึบชึบชึบเออโอเค เอาไดโนเสาร์เราพ่ายแพ้เฉยเลย <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยคือเหมือนเขาให้เราแบบทดสอบเฉยๆนะครับเนี่ยตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามนะครับมาดูกัน เข้ามาใกล้เซ งับเข้าไปงับเข้าไปงับเข้าไปเรียบร้อยครับ อ่ะหมดแล้วก็คือจะมีเบื้องต้นให้เราลองประมาณนี้ครับมันไม่ได้ลองนานไงก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนักนะครับ แจกของคือไดโนเสาร์ในเกมนี้ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะปลดล็อกตามเลเวลที่เพื่อนๆเล่นด้วยอะไรแบบนี้ และที่สำคัญคือถ้าสมมติว่า เข้ามาเล่นแล้วไม่มีภาษาไทยนะครับด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับแตะเลยรูปฟันเฟืองนะครับแล้วก็ ทางด้านขวาตรงนี้มันจะมีพวกเมนูภาษาต่างๆอยู่แล้วก็สำหรับใครที่จะปรับกราฟิกนะครับ นี่แล้วก็พวกการยิงอัตโนมัติอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะใช้ให้ยิงอาวุธอัตโนมัติที่เป็น skill ครับแล้วก็ ปิดไปเลยหรือว่าเปิดแค่แบบอัตโนมัติแค่บางชนิดอะไรแบบนี้เป็นต้นนะอืมแล้วก็เปิดเปิดปิด เอฟ พี เอส สูงนะครับ อ่ะ ข้ามไปก่อน โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับโหมดต่อสู้หลักๆก็จะมีแค่โหมดเดียวนะครับถือว่าเป็นสงครามไดโนเสาร์ที่เล่นเร็วจบเร็วนะครับแบบ ห้า วี ห้า นะใช้เวลาในการเล่นไม่เยอะนะจับคู่แรกๆเจอบอทแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะเกมนี้เพิ่งลง store ไทยได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับตัวแรกเรามีแค่ตัวนี้แหละ กราฟิกค่อนข้างสวยนะครับ บอกเลยบอกเลย เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้มี skill ตัวนี้ก็จะเป็น skill กระโดดนะครับบางตัวก็จะเป็น skill dash skill อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เวลาเพื่อนๆเล่นนะครับก็ให้กดล็อกเป้าตรงนี้นะ หาเป้าให้เจอนะ แล้วก็มีเป้าหมายถัดไปอะไรแบบนี้ให้เลือกด้วยนะ เราวิ่งวิ่งกันไปนะครับ โอ้โหติดเฉยเลยไอ้นี่นี่ <laughs> มา นี่ครับ สงครามกำลังเริ่มนะ เรากดยิงเองก็ได้นะครับ หรือว่ากด เล็งอะไรแบบนี้ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลย โอเค มันจะเป็นคล้ายๆการยึดจุดอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยมันมีจุดอยู่ A B C D E อะไรแบบนี้นะ เราไม่สนใจนะครับ ผมจะบวกอย่างเดียว โอ้โห กระโดดกระจุยกระจาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนข้างหลังได้ไง เนี่ยครับ เห็นปะระบบมันล็อกเป้าให้เราค่อนข้างสบายนะ เนี่ย เรียบร้อยครับผม มา โอ้โห โดน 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 โอ้ทำไมผมโดนลุมวะ ทำไมผมโดนลุม <laughs> ผมโดนลุมอะครับผม คือไอตัวเดียวไม่เท่าไหร่นะ เราเจอสองตัวเนี่ยดิ หืม โอเค เหมือนมันจะเป็นบอทนะครับ เพราะว่าลุมสองแล้วก็ยังเอาผมไม่ลงอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ได้แบบตัวละครโหดใดๆเลยนะ แทบจะไม่ได้อัปเกรดหรือว่าติดปืนใดๆเลยนะครับ เพื่อนๆครับ ตรงนี้ มามามาเล็งเป้าให้โดนนะ ระบบยิงออโต้ช่วยเพื่อนๆได้มากเลยตรงนี้ อ่า เดี๋ยวเราไปยึดจุดตรงนี้คืนก่อนนะครับ อ่ะ ชนะแล้ว คือมันแบบมันเร็วมากนะ เร็วจนงงบางที เอ้าชนะแล้วเหรอ แล้วเวลาแบบเราเล่นจบอะไรแบบนี้นะครับ มันจะมีพวกของรางวัลให้เรารับด้วย ถ้าดูพวกโฆษณาหรือ ad อะไรแบบนี้นะ กดวอตตรงนี้นะครับ ดูโฆษณาจะได้อันนี้ หรือฝั่งนี้แล้วแต่นะ มีระบบ เอ่อ วี ไอ พี เร็วๆนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะ โอเค กราฟิกค่อนข้างดีนะครับ ดีจริงๆ สำหรับใครที่ชื่นชอบพวกเกมไดโนเสาร์ไดโนเสาร์อะไรแบบนี้นะ อ่ะ ผมได้ไดโนเสาร์ตัวที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปเล่นดูนะครับ ไดโนเสาร์แต่ละตัวจะมี status ไม่เหมือนกัน เห็นปะ เอช พี เท่าไหร่ ความเร็วเท่าไหร่ ความเสียหายเท่าไหร่นะครับ ระยะการยิง อ่ะ เริ่มไปเลย ไปดูอีกสักตัวหนึ่งแล้วกัน มันจบเร็วแบบเร็วมากๆเลย กดข้ามนะครับ นี่เล่นตัวนี้ โอเค มาครับ โอ้โห วิ่งเต่ามาก เมื่อกี้วิ่งเร็วมากนะ เร็วจริงๆ skill ด้านขวานี่จะเป็น skill dash ไปข้างหน้านะครับ เวลาเราจิ้มกดอะไรแบบนี้ มันจะ dash ไปข้างหน้า คือเวลา checkpoint นะ เราลงมาหลายๆคนอะไรแบบเนี้ย โอ้โห เช็คจุด checkpoint เร็วมากๆ เร็วจนงงอ่ะ มามามา จะมายิงอะไรกัน เอาเข้ามาแล้วนะครับ ผมขอลอยหลังข้างหลังแล้วกัน โอ้โห ยังไม่ได้ระยะการยิงอีก กดยิงเองก็ได้วะ <laughs> อาวุธค่อนข้างโกงเลย โอ้โห อาวุธค่อนข้างโกงนะครับ แล้วก็การการ dash เราสามารถสะสมหลอด dash ได้สองหลอดนะครับเนี่ยเห็นปะมีวงกลมบอกอยู่ อันนี้มันจะเป็นชัยชนะแบบรวดเร็วไง เพราะว่าที่เราเล่นนะเหมือนเราเล่นกับบอทนะครับ ช่วงช่วงแรกอะแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยเห็นปะคือเร็วมากๆเลย มีไดโนเสาร์ปลดล็อกอีกตัวหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกสักตัวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา ดูเมนูอื่นๆภายในเกมนะครับ นะไปเล่นอีกสักรอบหนึ่งนะ เพราะว่ารอบนี้แทบจะไม่ได้ขยับเลยนะครับเพื่อนๆนะ เออ ไอ้ด่านใหม่ครับ คือด่านมีอ่าค่อนข้างเยอะนะ ระบบเกมมันจะแรนดอมมาให้เรานะครับ ในการเข้าไปเล่นอะไรแบบนี้นะ อ่ะ checkpoint กัน จึ๊บโอเค ไปไปไป จะมาจบลงจบแล้ว มันก็ไปเด้โอ้โห อะไรของเขานี่ ผมจะไปข้างหน้าไงเขาไม่ไป <laughs> แปลกจงแปลกใจจริงเลย อ่ะ เด็ดเข้ามา ยิงเองแล้วครับ ยิงครับผม กดล็อกเป้า อ่ะ กดยิงครับ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิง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 เข้าไป ผมไม่ได้ตั้งระบบอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ นี่ครับ พังหมดก็ชนะแล้วล่ะ เร็วโคตรๆเลย เรียบร้อยครับ จบละ จบเลย จบแล้วสิ เพราะว่าเขาตายหมดแล้วนี่ <laughs> คือเกมนี้มันนอกจากจะ checkpoint แล้วครับ มันขึ้นอยู่กับจำนวนคู่ต่อสู้ที่เหลืออยู่อะไรแบบนี้นะ ขึ้นมาทุกรอบนะครับ พวกพลังงานนู่นนี่นั่นอะไรแบบที่เขาแจกนะโอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพวกไดโนเสาร์แล้วก็ระบบการอัปเกรดของตัวเกมนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ สามารถติดปงติดปืนไดโนเสาร์มีตัวใหม่มาด้วยนะครับ อันนี้ซื้อ แปดสิบ บาทนะ ค่อนข้างเท่เลย ใครที่ชื่นชอบพวกไดโนเสาร์อยู่แล้วนะ ผมว่าเกมนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นะ นี่ครับ เลเวลสี่นะครับ แล้วก็มันมี offer ที่ลดราคาอยู่นะ ก็คือไดโนเสาร์แต่ละตัวเพื่อนๆสามารถกดอัปเกรดได้นะครับ อย่างเช่นผมจะอัพตัวนี้นะ ก็กดอัปเกรดไปเลยปึ๊บ เห็นไหม แล้วก็จะใช้พลังงานตัวนี้นะครับ ในการแบบสมมุติว่าไม่อยากรอนะ ปุ๊บ ก็ขึ้นมาเป็นเลเวลสาม มันยังขึ้น stat มานิดเดียวเองนะครับ อัพทีละนิดทีละนิดทีละนิดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย อัพไปเรื่อยๆ ตอนนี้เป็นเลเวลกำลังจะอัพไปเลเวลสี่นะครับ ก็มันจะมีบอกนะครับว่าเราอัพแล้วเราจะได้อะไร อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการอัพเฉยๆนะ แล้วมันก็จะมีเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ด้วย ก็คือเราสามารถติดปืนอื่นๆให้ไดโนเสาร์ของเราได้นั่นเองนะ ก็อันนี้ฟรีนะครับ ถ้าเรากดดูโฆษณาหรืออะไรแบบนี้ผมว่า อ่า อันนี้ฟรีซื้อไปก่อนนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียส แล้วก็อาวุธปืนเราแบบสามารถกดได้นะ เนี่ยแต่ละตัวมันก็จะมีอาวุธที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ พลังงานบ่พอแล้ว บ่พอบ่พอ เนี่ยติดตั้งอุปกรณ์คือเพื่อนๆจะเลือกตัวไหนก็ไออันไหนก็ได้นะครับคือมีปืนอื่นๆอีกนะอันเนี้ยซื้อฟรี ซื้อฟรีก็ซื้อไปเลยนะครับ แล้วก็อัปเกรดพวกปืนต่างๆก็จะบอกนะครับปืนนี้จะเป็นแบบประเภทอะไรเบาเลเวลเท่าไหร่ status อะไรเท่าไหร่เนี่ยลองอ่านดูนะครับทั้งหมดเป็นภาษาไทยแล้วนะมันอยู่ตรงนี้มันมีสองเมนูอันนี้ติดตั้งอุปกรณ์อันนี้อัปเกรดนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูพวกไดโนเสาร์แบบคร่าวๆนะครับไม่ได้ดูแบบเจาะลึกนะ อ่ะ โอ้โหนี่ความเร็วก็ค่อนข้างดีนะ นี่ครับตัวที่บินได้นะความเร็วค่อนข้างดีควบคุมค่อนข้างแบบเอ่อยากหน่อยอันนี้เร็วนะครับ โอ้ ดู status เหมือนจะโกงโกงหน่อยนะครับมีค่าเกราะเข้ามาด้วยเห็นไหมตัวอื่นไม่มี อ่ะแต่ตัวนี้มี ตัวนี้ก็มีค่าเกราะนะครับคือสามตัวแรกแทบจะไม่มีค่าเกราะเลยนะคือถ้าสู้กับพวกนี้ผมว่าสู้ยากหน่อย เนี่ยดูดิ ไดโนเสาร์มีค่อนข้างเยอะอ่ะ อ่าตัวนี้ไม่มีค่าเกราะนะครับนี่ค่าเกราะ ปลดล็อกตามเลเวลด้วยนะไดโนเสาร์ โว้ เฮ้ยคือกราฟิกดูดีมากอ่ะ ดูดิ นี่ครับโอ้ยอย่างเท่อะ อ่ามันไดโนเสาร์เหล็ก มีค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เนี่ยจะเป็นไดโนเสาร์ที่เขาขายอยู่อะไรแบบนี้ตัวนี้มันลดราคาอยู่นะ ถ้าใครสนใจก็ลองอุดหนุนค่ายเกมเขาดูนะ มันเปิด store นอกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเพิ่งเปิด store ไทยนะ โอ้โหขายโคตรแพงเลยตัวนี้ มันต้องดีดิเนี่ยแบบขายแพงๆมันต้องดีเชื่อผม เนี่ย ผมว่ามันจะดีนะครับ <laughs> อ่ะก็มีแค่นี้นะครับเมนูเล่นมีเมนูเดียวนะครับต่อสู้แล้วก็เดี๋ยวจะจับคู่ให้อัตโนมัตินะครับไว้ว่าก็ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ